หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยประกาศชัยชนะของการเป็นผู้นำสหรัฐอเมริกาคนที่ 47 เนี่ยครับคุณผู้ชมครับโลกก็ต่างโฟกัสไปสถานการณ์สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรบนเวทีประกาศชัยชนะนั้นโดนัลด์ทรัมป์พูดชัดเจนนะครับว่าตัวเขานั้นไม่ชอบสงครามที่จะต้องไปใช้ผู้คนนั้นเข่นฆ่ากันและเขาจะทำให้สงครามในโลกนี้มันสงบลงสหรัฐอเมริกาจะมีกองกำลังที่เข้มแข็งแต่ไม่ใช่ต้องการไปเข่นฆ่าใครก็ตามนะครับได้ตามใจชอบนะครับแล้วก็ต้องหยุดสนับสนุนความรุนแรงที่กำลังเกิดขึ้นในสมรภูมิรบนั่นเป็นการส่งสัญญาณไปยังทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้หลังจากนั้นไม่นานครับมีการรายงานข่าวว่าทางด้านโดนัลด์ทรัมป์นั้นโทรศัพท์ไปพูดคุยกับทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นะครับเพื่อที่จะทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายลงโดยทางด้านเซเลนสกี้นั้นก็บอกนะครับบอกกับโดนัลด์ทรัมป์ว่าตัวเองนั้นอยากจะเข้าไปเป็นชาติสมาชิกนาโต้โดยเร็วที่สุดก็บอกมีการรายงานข่าวว่าโดนัลด์ทรัมป์บอกกับเซเลนสกี้ว่ารออีก 20 ปีแล้วกันค่อยมาพูดกันเรื่องการเป็นสมาชิกนาโต้นะครับในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นก็ยื่นเงื่อนไขว่าเซเลนสกี้นั้นควรที่จะต้องลงจากตำแหน่งนะครับเพื่อที่จะจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่เนื่องจากว่าปัจจุบันนั้นเซเลนสกี้เป็นผู้นำเถื่อนของยูเครนพ้นวาระไปแล้วแต่ไม่ยอมลงจากเก้าอี้ผู้นำของยูเครนนะครับนอกจากนั้นฝั่งของเซเลนสกี้มีการรายงานข่าวว่าเคยยื่นเงื่อนไขต่างๆเนี่ยให้กับโดนัลด์ทรัมป์พิจารณาตั้งแต่ยังไม่มีการเลือกตั้งนั่นก็คือการที่จะยอมให้สหรัฐอเมริกาเข้ามาใช้ทรัพยากรธรรมชาติต่างๆเนี่ยในประเทศยูเครนแลกกับการที่สหรัฐยังคงให้การสนับสนุนยูเครนต่อไปนะครับในขณะที่มีรายงานข่าวเช่นเดียวกันว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็มีการโทรศัพท์ไปพูดคุยกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเพื่อคลี่คลายสถานการณ์นี้เช่นเดียวกันแต่ว่าดมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลของรัสเซียนั้นปฏิเสธนะครับว่าไม่มีการพูดคุยกันข่าวที่ออกมานั้นยังเป็น fake news ยังเป็นข่าวปลอมนะครับยังไม่มีการพูดคุยกันระหว่างผู้นำรัสเซียกับว่าที่ผู้นำสหรัฐอเมริกาคนที่ 47 แต่อย่างใดนั่นคือสถานการณ์ตรงนั้นนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งสถานการณ์ที่น่าสนใจนั่นก็คือเวทีการประชุมนะครับที่บูดาเปสต์ประเทศฮังการีเป็นการรวมตัวของบรรดาชาติสมาชิกสหภาพยุโรปนะครับรวมถึงทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ก็ไปร่วมประชุมด้วยนะครับเพื่อที่จะหาทางหารือรับมือกับสถานการณ์ที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นชนะการเลือกตั้งแล้วยุโรปจะทำอย่างไรจะมีการวางแผนช่วยเหลือยูเครนต่อไปอย่างไรนะครับปรากฏว่าในเวทีดังกล่าวนั้นเนี่ยทุกฝ่ายหลายคนนั้นพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ายุโรปนั้นไม่อาจที่จะรับมือหากว่าสหรัฐอเมริกาถอนตัวจากการสนับสนุนยูเครนยุโรปจะรับภาระตรงนี้ไหวไหมก็บอกว่าไม่ไหวไม่ว่าจะเป็นเอ็มมานูเอลมาครงเองนั้นก็พูดในทิศทางดังกล่าวนะครับหรือว่าแม้แต่วิกเตอร์ออร์บานผู้นำของฮังการีและอีกคนหนึ่งที่ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากที่เวทีการประชุมนั้นจบลงนั่นก็คือทางด้านโรเบิร์ตฟิโก้นะครับซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของสโลวาเกียนั้นให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะว่าตัวเองเนี่ยได้เจอกับทางด้าน วโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นแสดงอาการชัดเจนวิตกกังวลเมื่อทรัมป์ชนะการเลือกตั้งนะครับโรเบิร์ตฟิโก้ใช้คำว่าเซเลนสกี้ช็อกนะฮะช็อกเพราะว่าเขารู้ทันทีว่าการช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกานั้นมันจะลดน้อยถอยลงดังนั้นเนี่ยโรเบิร์ตฟิโก้เขาก็หวังว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะทำตามที่พูดนั่นก็คือการยุติสงครามความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนเพื่อทำให้สถานการณ์ปกติเนี่ยมันกลับคืนมาสู่ยุโรปนะครับ นั่นคือสิ่งที่โรเบิร์ตฟิโก้นั้นคาดหวังเช่นเดียวกันกับความเคลื่อนไหวคนใกล้ตัวของโดนัลด์ทรัมป์นะครับอย่างลูกชายของโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอสั้นๆบนอินสตาแกรมนะครับบอกว่าเหลือเวลาเพียงแค่อีก38วันมันจะสิ้นสุดยูเครนมันจะสิ้นสุดเวลาของยูเครนจะสิ้นสุดเวลาของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ครับ นี่เป็นคลิปวิดีโอนะครับของทางด้านลูกชายโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้มีการโพสต์กันเอาไว้ก็เป็นรูปเซเลนกี้แล้วก็ background นั้นเนี่ยเป็นธงชาติของสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีเงินดอลลาร์เนี่ยครับค่อยๆลงมาแล้วมันก็ค่อยๆ fade จางลงไปนะครับก็คือบอกว่าเงินช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยจะเหลือเวลาอีกเพียงแค่38วันตอนนี้เหลือไม่ถึงแล้วนะครับเพราะว่าตอนที่เขาโพสต์นั้นเนี่ยโพสต์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วดังนั้นตอนนี้เวลาก็เหลือไม่ถึง38วันแล้วนั่นก็คือหมายความว่าสหรัฐอเมริกาจะยุติการช่วยเหลือทางด้านยูเครนนั่นเองนะครับอีกคนหนึ่งที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนั่นก็คืออดีตนะครับผู้ช่วยหาเสียงของโดนัลด์ทรัมป์นะครับนี่ฮะคุณผู้ชมก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลังจากที่หาเสียงโดนัลด์ทรัมป์ชนะเนี่ยเขาก็พ้นจากตำแหน่งไปแล้วนะครับแต่ออกไปให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าตัวเขาเองนั้นเนี่ยเชื่อว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะทำตามที่หาเสียงนั่นก็คือยุติสถานการณ์สงครามที่เกิดขึ้นเพราะโดนัลด์ทรัมป์นั้นไม่ต้องการความรุนแรงนะครับโดนัลด์ทรัมป์นั้นเป็นนักธุรกิจมองในเรื่องของการที่จะไปต่อสู้เนี่ยครับในเรื่องของเชิงเศรษฐกิจเชิงธุรกิจมากกว่าในการที่จะต่อสู้ในสนามรบนะครับแล้วเขาก็บอกคำหนึ่งนะครับที่บอกออกมาชัดเจนว่าสิ่งที่วโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นประกาศครับว่าจะทวงคืนไครเมียกลับมาเป็นของยูเครนเหมือนเดิมเขาบอกว่านี่มันเป็นเรื่องที่ฝันนะฝันอย่างไรถ้าเซเลนสกี้อยากจะทำแบบนั้นเขาบอกนะฮะว่าไปทวงเองสหรัฐอเมริกาจะไม่ยื่นมือเข้าไปเกี่ยวข้องสหรัฐอเมริกาจะไม่ช่วยยูเครนในการที่จะไปทวงดินแดนนะครับไครเมียกลับคืนมาเป็นของยูเครนอย่างแน่นอนในขณะที่มีการรายงานข่าวนะครับน่าสนใจนั่นก็คือจากข่าวกรองของรัสเซียนะครับได้มีการออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกานั้นกำลังมีการวางแผนอะไรฮะแผนการที่จะให้เซเลนสกี้พ้นจากตำแหน่งในปี 2568 หรือว่าปีหน้านั่นแหละคุณผู้ชมและจะทำอย่างไรเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกานั้นกำลังวางแผนก็คือการที่จะไปสร้างพรรคการเมืองนะครับแล้วก็จัดการเลือกตั้งขึ้นในยูเครนเนื่องจากว่าโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นไม่มีความชอบธรรมในการเป็นผู้นำของยูเครนอีกแล้วมีการประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยถึง 13 รอบและครั้งล่าสุดนั้นประกาศไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 สหรัฐอเมริกาก็เลยจะไปสร้างพรรคการเมืองแล้วก็หาบุคคลที่จะลงสมัครแข่งขันเนี่ยครับในตำแหน่งประธานาธิบดีรวมถึงเนี่ยครับในเรื่องของสสเรื่องของสวนะครับแล้วท้ายที่สุดเนี่ยก็จะชูคนใหม่ขึ้นมาหน่วยข่าวกรองของรัสเซียนั้นก็บอกนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยยูเครนเองก็ยังอยู่ภายใต้การบงการการบริหารจัดการจากทางด้านสหรัฐอเมริกาอยู่ดีไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นผู้นำของยูเครนในอนาคตแต่เซเลนสกี้นั้นกำลังจะถูกเขี่ยทิ้งนะครับนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้ก็คงจะต้องรอดูนะครับเพราะว่าข่าวนี้เนี่ยเรื่องของการที่จะทำให้เซเลนสกี้พ้นจากตำแหน่งผู้นำยูเครนนั้นมีหนาหูขึ้นเรื่อยๆนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีการรายงานข่าวถึงกับว่าทางด้านฝั่งรัสเซียเองนั้นมีการพูดคุยกับนายพลของยูเครนเหมือนกันนะว่าให้ก่อการรัฐประหารยึดอำนาจจากโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้และจับผู้นำยูเครนเนี่ยส่งให้กับรัสเซียเพราะรัสเซียนั้นเนี่ยครับได้มีการออกหมายจับโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้กันไปเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนั้นค่อยจัดการเลือกตั้งใหม่ไม่รู้นะครับว่าข่าวกรองของรัสเซียที่ออกมานั้นเนี่ยเป็นการเขย่าขวัญเซเลนสกี้สร้างความหวั่นวิตกกังวลให้เซเลนสกี้เนี่ยครับรู้สึกว่าหวาดระแวงโดนัลด์ทรัมป์หรือไม่อย่างไรอันนี้ก็คงจะต้องตามกันต่อในขณะที่ทางด้านโจเซฟบอรัลนะครับซึ่งเป็นหัวหน้านโยบายด้านต่างประเทศของสหภาพยุโรปเดินทางไปเยือนกรุงเคียฟแล้วไปให้คำมั่นสัญญากับทางด้านโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นะครับว่ายุโรปยังให้การสนับสนุนยูเครนต่อไปแต่ไม่ได้บอกนะครับจะให้การสนับสนุนอย่างไรถ้าเมื่อสหรัฐอเมริกาถอยยุโรปจะมีกำลังช่วยยูเครนได้มากน้อยขนาดไหนต้องจับตามองว่าในปี 2568 เซเลนสกี้นั้นอาจจะไม่ได้เป็นผู้นำยูเครนอีกต่อไป
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ